และ True ID มันคืออะไร ตัวผมเองเนี่ยที่บ้านไม่มี True ID ก็ไม่รู้จริงๆว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร
ถึงเรื่องของกิจการ ที่อยู่ในกำกับของกสทช.ก็ต้องบอกว่าหนึ่งเนี่ยมันมีเรื่องของ สิ่งที่ปรากฏต่อสาธารณะภาพเสียงต่างๆและก็การใช้โครงข่าย นะครับวัตถุประสงค์หน้าที่อำนาจหน้าที่เขาก็คือดูแลผู้บริโภคและให้เกิดการแข่งขันที่เป็นธรรม ทีนี้สาขานี้เนี่ยโดยเฉพาะเนี่ย เทคโนโลยีใหม่ๆมันเกิดขึ้นตลอดเวลา มันเป็นปัญหาเพราะว่า True ID นะครับซึ่งเขาใช้คำว่าเป็นธุรกิจ OTT คืออะไรก็คือผู้ที่สามารถที่จะเผยแพร่ ภาพเสียงเนี่ย โดยใช้อินเทอร์เน็ต เป็นสื่อกลาง นะครับอาจารย์บอกอาจารย์ไม่ได้ใช้ True ID แต่ว่าใครที่ใช้ True ID เนี่ยเขาก็จะมี กล่องมีโทรศัพท์ที่มีแอป สามารถ เข้าถึง เนื้อหา ที่ True ID จัดมาให้ นะครับผมก็ไม่รู้อาจารย์ดูหนังจาก Netflix ไหมครับ
เคยดูครับ
นั่นก็เป็น OTT
ก็หมายความว่าที่บอก on demand หรือ on the top ก็คือเราเรียกได้ว่าเราจะดูอะไรเมื่อไหร่อย่างไร
เราจะดูอะไรเขาเป็นคนจัดมาให้เราดู โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องมีเครือข่ายของเขาเองเพราะเขาใช้อินเทอร์เน็ตสาธารณะ
และเราก็ไม่จำเป็นต้องดูในเวลาที่เขาออกอากาศ จะเรียกดูเวลาไหนก็ได้
ถูกต้องครับจากคดีที่เกิดขึ้นเนี่ย คนก็ไปเริ่มต้นตรงที่ว่า กสทช.เนี่ยยังไม่ได้มีระเบียบ ยังไม่ได้มีอำนาจ ในการที่จะไปกำกับดูแล ธุรกิจที่เรียกว่า OTT เลย นะครับอาจารย์พิรงรองซึ่ง ตกเป็นจำเลย ในคดีที่ True ID ฟ้องเนี่ย นะครับก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าจะเจตนาดีจะเป็นคนดีหรือไม่ดีไม่รู้ล่ะแต่คุณไม่มีอำนาจไปยุ่งเกี่ยว กับ OTT นะครับ ปัญหาเนี่ยถ้ามองจากในมุมของการเป็น OTT เนี่ย ผมว่ามันก็ใช่ ถูกต้องนะครับว่า กสทช.ถึงแม้ที่ผมบอกว่าอำนาจหน้าที่โดยพื้นฐานคืออะไรเนี่ยแต่ถ้าคุณยังไม่มีอำนาจตามกฎหมาย ก็ย่อมไม่สามารถทำได้ แต่ประเด็นเป็นอย่างนี้ครับ Netflix กับ True ID ไม่เหมือนกัน Netflix เนี่ยเขามี ภาพเสียงที่ออกมาเผยแพร่เนี่ยที่มันเป็นของของเขาจะผลิตเองหรือจะไปซื้อลิขสิทธิ์หรืออะไรมา ก็สุดแล้วแต่ True ID ก็เช่นเดียวกันนะครับมีเนื้อหาที่ ทำแบบเดียวกันกับ Netflix แต่ประเด็นที่เป็นปัญหาที่เป็นที่มาของคดีนี้เนี่ย มันไม่ใช่เนื้อหาแบบนี้ มันคือ สิ่งที่อาจารย์กับผมเรียกกันติดปากว่าฟรีทีวี คือโทรทัศน์สถานีโทรทัศน์ดิจิทัลทั้งหลาย ซึ่งเขาได้ประมูล คลื่นประมูลอะไรไป ผลิตรายการซึ่งคนทั่วไปเนี่ย ต้องเข้าถึง จริงๆแล้วคือโดยไม่ได้มีเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นที่เราเรียกว่าฟรีทีวีก็หมายความว่าจริงๆโดยพื้นฐานการมีโทรทัศน์ขณะนี้เนี่ยช่อง ถ้าเป็นของเดิมก็3579แล้วเดี๋ยวนี้ก็มีอะไรนะ
อมรินทร์ไทยรัฐ
อมรินทร์เวิร์กพอยต์
PPTV อะไรอย่างเงี้ยครับ
สิ่งเหล่านี้ต้องเข้าถึงทั้งหมดกสทช.และโดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับอาจารย์พิรงรองเนี่ย มีหน้าที่กำกับดูแลเกี่ยวกับตรงนี้ เรายังไม่พูดเรื่อง OTT นะ
เกี่ยวกับฟรีทีวี
เกี่ยวกับฟรีทีวี
ครับ
เพราะมันจะมีกฎกติกาหรืออาจจะเป็นปรัชญาหลักการพื้นฐานบางอย่างของฟรีทีวี นะครับหนึ่งก็คือ คนเนี่ยต้องเข้าถึงอย่างที่บอก และความจริงเนื้อหาที่เขาผลิตออกไปเนี่ย ผลิตออกไปคนก็ต้องดูอย่างนั้น นะครับไปดัดแปลงอะไรไม่ได้ ยกเว้นเสียแต่ว่าคนที่จะไปเผยแพร่เนี่ยมาทำสัญญามาซื้อลิขสิทธิ์มาทำความตกลง ว่าจะขอเอาช่องนี้รายการนี้ไปออก
ฟรีทีวีเนี่ยมันฟรีสำหรับคนดู
ครับ
แต่คนที่ทำฟรีทีวีอย่างจะเป็นช่อง7จะเป็นอมรินทร์จะเป็นอะไรก็ตามต้องจ่ายค่าสัมปทานหรือจ่ายค่าคลื่นใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ จริงๆก็เป็นวิธีวิพากษ์วิจารณ์ว่าจ่ายไปเยอะมากจนมีปัญหาว่า จะคืนทุนกันได้สักกี่ช่องอะไรต่างๆแล้วรายได้หลักของเขาก็คือมาจากโฆษณา
โฆษณา
นะครับ ทีนี้ <coughs> ประเด็นก็คือว่าเพื่อให้ มันเป็นไปตามหลักการพื้นฐานว่าทุกคนเข้าถึง นะครับเข้าถึงแบบไม่มีการดัดแปลงรายการ แล้วก็เพื่อให้สถานีเหล่านี้เนี่ยการแข่งขันก็คือแข่งขันกันระหว่างช่องต่างๆโดยที่ไม่มีการแข่งขันจากส่วนอื่นเนี่ย เราก็จะมีกฎ ที่เรียกว่า must carry นะครับว่า คนที่จะมาเผยแพร่สิ่งเหล่านี้เนี่ย จะต้องเป็นโครงข่ายที่ได้รับอนุมัติ จากกสทช.
และห้ามดัดแปลง
คือรวบรวมช่องต่างๆเนี่ยแล้วไปออกเนี่ยก็ให้ออกตามที่เป็นเนื้อหาสาระของช่องเหล่านี้ก็ทำไว้ ประเด็นที่โต้แย้งกันก็คือว่า True ID นอกเหนือจากจะมีเนื้อหาที่ผมบอกแล้วว่าเขาอาจจะผลิตเองหรือไปซื้อลิขสิทธิ์มาเนี่ย เขาได้รวบรวม ช่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยไปออกอากาศผมมีแอป True ID ผมก็สามารถที่จะกด แอปจากโทรศัพท์ผมเนี่ยแล้วก็ดูช่อง 3579 อะไรต่างๆได้ และที่มาที่ทำให้เกิดเรื่องเนี่ย ก็เนื่องจากว่า True ID เนี่ย ได้เอารวบรวมเนื้อหาของช่องเหล่านี้ไปออกแล้วเนี่ย แต่มีการไปแทรกโฆษณาเพิ่ม นะครับอย่างผมนี่ เวลาเปิด True ID หลายครั้งเปลี่ยนช่องเปลี่ยนอะไรปั๊บก็จะมีโฆษณาขึ้นมา10วิ15วิ ที่ไม่ได้เป็นเนื้อหา ของช่องนั้นๆอะไรแบบนี้ก็มี
เป็นโฆษณาของช่องนั้นๆหรือเปล่าเช่น
ไม่ใช่
โฆษณาของ
คือที่มีการร้องเรียนมาคือไม่ใช่
หมายถึงประชาชนหรือผู้บริโภคร้องเรียนมา
ครับ ครับถูกต้องครับ ดังนั้นเนี่ยประเด็นที่ผมบอกว่ามันเลยมีมุมมองที่ต่างกัน ก็คือคนที่เริ่มต้นจาก OTT ก็จะไปสรุปแค่เพียงว่ากสทช.ไม่มีอำนาจ แต่คนที่มองว่ากสทช.เนี่ย หนึ่งต้องดูแลผู้บริโภคซึ่งร้องเรียนเรื่องนี้มา และจะต้องดูแลด้วยว่าสถานีโทรทัศน์ที่อาจารย์พูดว่าไปประมูล คลื่นทั้งหลายมาเนี่ยเขาเนี่ยได้รับความเป็นธรรมในการที่มีคนเอาเนื้อหาของเขาเนี่ยไปออกอากาศ มันเลยกลายเป็นคนละมุมกันแล้ว นะครับมุมที่บอกว่าไม่มีอำนาจก็คือมองว่า OTT แต่มุม อีกมุมหนึ่งก็คือว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องการกำกับ OTT มันเป็นเรื่องการรักษากฎกติกา ที่เกิดขึ้น ซึ่ง เป็นหน้าที่ของกสทช.ที่จะต้องคุ้มครองทั้งผู้บริโภคและปกป้องบรรดาฟรีทีวีทั้งหลาย
ผมเทียบอย่างนี้ได้ไหม WATCHDOG Channel เนี่ย
ครับ
ก็ทำทีวีแต่ว่าออกทาง YouTube
ครับ
เสร็จแล้วถ้าเกิด WATCHDOG Channel ก็มีรายได้
ครับ
แต่ไปเอา รายการคอนเทนต์ที่คนอื่นเขาออก แล้วเอามาใส่ใน WATCHDOG Channel
ครับ
แล้วก็ไม่มีโฆษณา
ครับ
เพราะฉะนั้น WATCHDOG Channel ก็ได้ฟรีๆคือไปเอาคอนเทนต์คนอื่นเขามาเอาเนื้อหาคนอื่นมา
ครับ ครับ
แล้วก็แปะโฆษณาลงไป
ครับ
หรือให้ YouTube ใส่โฆษณาแล้วเราก็ไปแบ่งกับ YouTube
ครับ ครับ
ซึ่ง YouTube เนี่ยยังมีระบบในการตรวจจับ
ครับ
ว่านี่มันเป็นลิขสิทธิ์ของคนอื่นนะเราไปเอามาไม่ได้
ถูกต้องครับ ครับ
YouTube ก็เล่นงาน
ถูกต้อง
หมายความว่าเพื่อความเป็นธรรมตรงนี้กสทช.ก็อยากจะทำหน้าที่คล้ายๆอย่างนี้
ครับ ครับ ที่จริงไหนๆพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยเมื่อก่อนอาจารย์ก็เกี่ยวข้องอยู่กับ PBS ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็มีช่วงหนึ่งที่ True ID มีปัญหาเหมือนกัน เพราะว่าไอการดึง ไอรายการช่องต่างๆไปเนี่ย รวมของ PBS ด้วยเนี่ยปรากฏว่ามีโฆษณา ซึ่ง PBS นี่ โฆษณาไม่ได้เลยโดยเด็ดขาด
ใช่ครับ
เพราะเป็นช่องที่รับงบประมาณ จากรัฐ นะครับแต่เข้าใจว่าในกรณีนั้นเนี่ยคงไปเจรจาอะไรกันหรือ
เขาก็ออก
ทำความเข้าใจในที่สุด True ID ก็เอาออกไป ผมว่าตอนนี้เราเข้าใจตรงกันแล้วนะ
ครับ
ว่าถึงแม้ผมกับอาจารย์ไม่เก่งเรื่องเทคโนโลยี คงไม่สามารถไปบอกในรายละเอียดได้ว่า OTT เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยแต่ประเด็นมันเกิดขึ้น ว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มาจากการที่อยู่ดีๆอยากไปทำอะไรกับ OTT
อืม
แต่เนื่องจากการประกอบธุรกิจของ OTT กรณีนี้เนี่ย ขัดกับกฎ Must carry เพราะไม่ใช่โครงข่ายที่ได้รับอนุญาต นะครับ True ID เขาก็โต้แย้ง
ผม อืมอืม
เขาบอก จะให้เข้ามาเป็นขออนุญาตเนี่ย มันไม่มีใบอนุญาต OTT แต่มันมีใบอนุญาตของสิ่งที่เรียกว่า IPTV
อืม
ซึ่ง True ID ก็บอกว่า IPTV เนี่ย มันมีโครงข่ายของตัวเองส่วนใหญ่ แต่ก็ปรากฏว่า แพลตฟอร์มอื่นๆที่เป็น OTT และประสงค์ จะเอาเนื้อหาของฟรีทีวีไปออกเนี่ย หลายอันซึ่งไม่มีโครงข่ายของตัวเองก็มาขอรับ ใบอนุญาต IPTV เพื่อที่จะได้มีสิทธิ์ นำเนื้อหาเหล่านี้ไปออก เพียงแต่ว่าเอาไปแล้วก็ดัดแปลงไม่ได้
อืม
นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่าแน่นอนนะผมเป็นผู้บริโภคการที่แอปนั้นแอปนี้ทำให้ผมสามารถดูฟรีทีวีได้เนี่ยผมก็ชอบ นะครับแล้วก็พูดไปแล้วตัวฟรีทีวีในแง่หนึ่งก็ชอบเหมือนกันเพราะอาจจะทำให้คนดูรายการเขาเพิ่มขึ้น
ครับ
อาจจะทำให้เขาไปบอกกับคนที่จะมาโฆษณาได้ว่านี่นะมีคนดูเขาจากเครือข่ายตรงนั้นตรงนั้นเท่าไหร่เท่าไหร่ เพียงแต่ว่า ถ้าออกไปแล้วมีการดัดแปลง อันนี้มันเกิดความไม่เป็นธรรมในการแข่งขันประการหนึ่ง กับสองเนี่ยมัน ก็ไปกระทบกับผู้บริโภค ที่มีการร้องเรียนเข้ามาว่าทำไมเขาอยู่ดีๆมีโฆษณาเพิ่มขึ้นมา ที่มาของเรื่องนี้คือมาจากการร้องเรียนของผู้บริโภค เข้ามาไม่ได้เป็นเรื่องที่บอกว่าจะไปทำอะไรกับ OTT แต่ มันมีปัญหาเรื่อง Must carry เรื่องคุ้มครองผู้บริโภคเรื่องการให้ความเป็นธรรมกับสถานีโทรทัศน์ต่างๆเหมือนสมมุติถ้าเราไปเปรียบเทียบกับ กิจการพลังงาน สมมุติมันเกิดมีเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมาเนี่ยใครสามารถที่จะเอาพลังงานเนี่ยนะไปถึงประชาชนได้เนี่ยนะ ก็อาจจะไม่อยู่ภายใต้การกำกับขององค์กรกิจการพลังงานก็ได้แต่ถ้าเกิดเอาพลังงานที่ผลิตของคนที่อยู่ในโครงข่ายแล้วเนี่ยออกไปเนี่ย ผมก็มองว่าตัวองค์กรกำกับเขาก็ต้องหาทาง ไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้น